สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ 30 นะครับ ช่องของเราก็นำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับ เป็นลักษณะแบบว่า real content เลยนะครับ ก็คือว่าเป็นแบบไหนก็ถ่ายแบบนั้นมาเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะชวนมาดูการ ก่อผนังและตั้งผนังนะ อันนี้ผนังเนี่ยเพิ่งตั้งวันนี้นะครับ ก็ เร็วมากนะครับ ผนังนี่จะมี 2 ชั้นนะ 2 ชั้นก็คือว่าเดี๋ยวพอเรา ตรงนี้ปูนแห้งนะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนเนี่ยก่อนจะทำชั้นที่2นะผนัง double wall นะครับชั้นที่2เนี่ยเราก็จะเอา Flex Shield ทาทั้งข้างนอกข้างในนะเพื่อกันซึมนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นแกะนะที่เรารู้อยู่แล้วตั้งแต่ตอนเราสั่งซื้อนะครับ อันนี้ก็จะหล่อนะครับหล่อเป็นเหมือนเสาเอ็นปิดไปเลยนะครับจะดีที่สุดนะครับส่วนแนวที่มันยึดกันเองเนี่ยที่ต่อกันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคลิปล็อกอย่างนี้นะครับเนี่ย มันก็จะไม่ขยับไปไหนนะแบบ ตรงนี้ไม่ใช่นะตรงนี้ <laughs> มันทำเหมือนกันนะความจริงไม่ใช่ มันจะเป็นคลิปล็อกนะต่อกันมานะไม่งั้นมันจะต่อไม่ได้นะครับตรงนี้ไม่ใช่เพราะมันไปเจอกันนะส่วนการยึดกับตัวผนังนะหรือเสาเนี่ยก็จะใช้เหล็ก 12 นะเจาะแล้วก็เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปแล้วก็เอาอีพ็อกซี่นะครับ เขาเรียกอุดหรือยานะเสร็จแล้วก็ เหล็กตัวนี้ก็จะโผล่มาเนาะเสร็จแล้วเราก็เอาปูนเนี่ยหล่อปิดไปเลยนะครับชั้นนี้ก็เหมือนกันนะชั้นนี้ก็เหมือนกันก็ทำเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องทำ ด้านไหนไม่แน่ใจนะต้องอยู่ที่ช่างทำได้หรือเปล่าเนาะจริงๆอยากให้ทำด้านในแต่ว่าตรงนี้ทำไม่ได้ละนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นที่เราตั้งวันนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ แต่ว่าก็ผมมาดูแล้วก็พบความผิดปกตินิดนึงไอ้แบบเนี่ยถูกนะถูกตามแบบเลย นะครับแต่ว่าจังสังเกตเห็นว่าฝั่งนี้เนาะมันจะมีขอบอยู่ใช่ไหมครับขอบฝั่งนี้ก็ไม่จะเป็นแบบช่องนะแล้วก็จะเป็นหน้าต่างนะครับแต่ฝั่งนี้เนี่ย ตามแบบเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนที่ตีแนวเนี่ยพอดีลายมันเนี่ยไม่ชัดนะมีแต่ฝุ่นผมก็ไม่ทันเห็น นะครับแต่ว่าเขาทำตรงนี้ก่อนนะมาดูสวยงามดีแต่พอก่อเนี่ยก่อเร็วมากนะ ปุ๊บนะเสร็จก็เดินผ่านไปผ่านมากันนะครับแต่ว่าไม่เห็นเพิ่งจะมาเห็นว่ามันผิดปกตินะครับก็คือตรงนี้มันก็ควรจะมีกรอบแบบนี้เนาะแต่มันไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวจะถามเจ้าของบ้านดูว่าเจ้าของบ้านอาจจะทราบแล้วตั้งแต่ตอนที่สถาปนิกอธิบายแบบเนาะ จะขยับมาฝั่งนี้เพื่อให้ห้องมันกว้างอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวผมก็จะถ่ายวิดีโอเนี่ยแล้วก็ จะถามความเห็นเจ้าของบ้านว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งอย่างฝั่งเนี้ย ก็จะสวยดีนะสองข้างนะครับอาจจะมองไม่ชัดนะครับสวยดีอันนี้ตรงนี้ก็ถ้าจะแก้ก็อาจจะขยับนะขยับออกมามีพื้นที่ให้อยู่นะมาแค่เสมอเสาเนี่ย10 หรือ 20 เซนก็ได้เนาะ ขยับออกมาได้นะครับเนี่ยขยับออกมาได้ เดี๋ยวมองไม่ชัด ตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้อาจจะมันเป็นแค่ผนังอิฐมวลเบาเนาะก็ถ้าเป็นไอเดียผมตอนนี้ก็คือขยับมาสัก60นะหรือ90หรือเมตรหนึ่งแล้วก็ทุบตรงนี้นะเจาะเป็นแนวข้างบนไม่เป็นไรนะแล้วตรงนี้ก็อาจจะเจาะถึงข้างบนเลยก็ได้นะแล้วก็ขยับมาเฉพาะตรงนี้ นะขยับออกมาเฉพาะตรงนี้นะแค่แนวนี้ แค่แนวนี้นะครับ ถ้าทำอย่างนั้นก็ต้องทำฝั่งนู้นด้วยนะครับ ฝั่งนู้นด้วย นะครับให้มันเท่ากันนะครับให้มันเท่ากันซึ่งตรงนี้ก็มันก็จะแบบเหมือนกับหลุบเข้ามาฝั่งนี้เนาะมันขยับเอามาฝั่งนี้นิดนึงนะครับซึ่งก็ฝั่งห้องน้ำเนี่ยอาจจะใช้ประโยชน์เป็นในเรื่องของที่ทำที่วางของนะหรือทำเป็นห้องอาบน้ำนะห้องอาบน้ำก็จะได้เป็นช่องกว้างยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ก็โอเคสวยดีนะครับแต่ว่าตรงนี้ พอมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ช่องเนี่ยมันได้หมดนะตอนที่เขาก่อมานะครับแต่มันไม่ได้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะครับนี่ไอเดียก็คือว่าอาจจะขยับเฉพาะตรงนี้เดี๋ยวดูนะครับ ก็ต้องขยับมาให้เท่ากันนะหมายถึงว่าตรงนี้เหลือช่องเท่ากัน นะครับก็มาที่เสาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นผมตอนนี้ก็คือผมก็จะขยับมานิดนึงนะเช่นอาจจะสัก60 120นะครับขยับมาฝั่งนี้มันก็จะเป็นหลุบมาส่วนตรงที่มันเป็นหยักเนี่ยก็จะใช้เฟอร์นิเจอร์ built-in นะเข้ามาปิดไม่เห็นข้างในแต่ว่าข้างนอกมาก็ เป็นตู้เสื้อผ้าหรือเป็น ชั้นสำหรับวางของนี้นะครับก็จะมองไม่เห็นว่าผนังมันไม่เท่ากันนะครับหรือว่าจะ มาแค่แนวเสานี้ก็ได้นะครับเนี่ย มาถึงแนวเสานี้เลยก็ได้ นะครับ ก็จะสวยดีนะก็จะมี30ฝั่งนี้ก็จะมี30เท่ากัน ส่วนฝั่งนี้ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะให้มันสัก20ไหมนะครับ ซึ่งถ้าตามปกติเนี่ยมันจะมีประมาณ30บวก20นะก็ประมาณ50นะครับนั่นนะ30บวก20นะ ประมาณ50นะครับตรงนี้50เซน50เซนนะครับ โดยประมาณจากสายตาเนาะใช่เพราะว่านี่เขาก่อออกมา น่าจะ30ครึ่งก้อนเนาะครับ ก็ต้องขยับเข้ามา ให้มันได้ระยะกันนะครับ แต่ว่าขยับเฉพาะแค่ตรงนี้ก็พอนะครับ60 60 120นะแค่ประมาณแนวนี้ แนว120เนี่ยนะครับขยับขึ้นมาทางนี้นิดนึงมันก็จะมองเป็นขยับแต่ว่าไปแก้อีกทีก็ ตอนที่เราทำเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับหรือว่า จะ รื้อใหม่หมดเลยก็ได้แผงนี้นะครับ แต่แผงนี้ผมว่าไม่ต้องรื้อ แผงนี้ผมว่าไม่ต้องรื้อนะครับ จริงๆผู้ออกแบบก็ออกแบบมาแบบว่าให้รับกับคานพอดีนะ ก็งงเหมือนกันนะมัน ตอนชั้นหนึ่งเราก็เจอว่าคานตรงนี้มัน เพี้ยนๆอยู่นะครับคานตรงนี้มันเพี้ยนอยู่ นะครับแต่ว่าเขาออกมารับตรงนี้นะถ้ามันมีติ่งข้างนอกนะทำให้มองมาจากข้างนอก ก็จะเห็นติ่งเพราะเป็นกระจกนะครับอันนี้จริงๆแก้คานไปแล้วด้านนอกนะครับแต่ว่าอันนี้เพิ่ง วันนี้พอมาดูตอนเขาทำตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจะเห็นชัดนะก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็มาดูแล้วมันมีของวางบังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ของวางบังที่เขาใช้ทำเป็น เนี่ยไอ้พวกเนี้ยวางบังอยู่แล้วก็มีอะไรเงี้ย ก็เลย ไม่เห็นนะครับจริงๆขึ้นมาทุกวันแต่ว่าไม่เห็น ไม่ทันสังเกตนะครับตอนนี้เห็นแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องทำการเขาเรียกทบทวนการออกแบบนะครับว่าเรา จะเอายังไงดีนะครับในตอนนี้ก็ยังทำได้นะไม่เป็นไรแต่ว่า ก็เป็นนั่นแหละเนาะโอเค <laughs> เนี่ยของว่างแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งดูแล้วมันแปลกนะแปลกตาแต่ว่าไม่ได้สวยแปลกตานะครับข้างบนก็จะเป็นแบบนั้น นะครับ จริงๆคานล่างเนี่ยเขาขยับมาแนวนี้นะ คนออกแบบขยับมารับตรงนี้นะครับแต่ว่า น่าจะไม่ได้ดูตรงนั้นหรือยังไงนะครับ ลืมนะรู้สึกลืมหลายครั้งละ โอเคงั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็อาจจะต้องใช้ข้อมูลนี้ไปหารือกับเจ้าของบ้านอีกทีว่าเราจะแก้ไขยังไงกันไหมนะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอเอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะวนอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็ เป็นจุดที่เดินเข้ามา เป็นบันไดนะครับขึ้นมาปุ๊บก็จะมีประตูนะตัวนี้เป็นประตู เสร็จแล้วเนี่ยเป็นห้องนอนใหญ่ นะครับฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยเป็นห้องนอนใหญ่นะแต่ว่าอันนี้เป็นกั้น เล็กๆกั้นเพื่อจุดประสงค์ว่าอาจจะนอนด้วยทำงานด้วยแยกส่วนกันนะมองตรงเนี้ยโอเคสวยนะ สวยเลยแต่ว่ามองตรงเมื่อกี้เนี่ยก็ดูแปลกๆตานะครับส่วนตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็ดูแปลกๆตานะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นห้องน้ำนะอย่างวิธีแก้ก็อย่างที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งซึ่ง เอาแค่120นะ แล้วก็ตัดตรงนี้แล้วก็ ยุบเข้าไปสัก20เซนอย่างนี้นะครับ ก็ตรงนี้ห้องน้ำเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะก็ทำได้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอิฐมวลเบานะไม่ได้ยากอะไรนะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอ จบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับ